สวัสดีค่ะ ก็มารับชมกันต่อกับการสปอยซีรีส์เรื่องติวเตอร์ปากร้ายกับนายซุปตา ซึ่งก็จะเป็นตอนจบกันแล้วนะคะ นางเอกก็ยอมกลับมาเป็นผู้ช่วยของพระเอกอีกครั้ง เพื่อให้ถ่ายทอดบทละครได้อย่างถูกต้อง ซึ่งผู้จัดการก็ได้มาบอกกับพระเอก ว่าวันพรุ่งนี้ต้องไปร่วมงานวันเกิดของประธานจาง แต่มันก็ต้องทำให้ลำบากใจเมื่อนางเอกเป็นไข้ทับฤดู และพระเอกก็เป็นห่วงนางเอกเอามากๆ แต่ก็ต้องไปร่วมงานวันเกิดของประธานจาง เพราะนางเอกบอกว่าพักผ่อนเดี๋ยวก็หาย พระเอกก็มาร่วมงานแบบไม่เต็มใจ อยากจะให้จบงานเร็วๆ ทำท่าทีอยากจะกลับเอามากๆ จนเกือบจะทะเลาะกับประธานจางจนได้แต่ต้องดื่มจนเมา พานตั๋วจึงได้โทรมาหานางเอกให้มารับพระเอกกลับ เมื่อนางเอกมาถึงด้วยความเมาพระเอกจึงได้พูดความในใจ ขอนางเอกเป็นแฟน นางเอกเห็นว่าพระเอกนั้นเมาก็เลยตอบตกลงรับคำไป แล้วพระเอกก็ได้ฟ้าตัวของนางเอกเข้ามาจูบ เช้ามาพระเอกก็ดีใจมาก ยังจำได้ว่านางเอกตกลงเป็นแฟนกันแล้ว แต่ก็ต้องเก้อเมื่อนางเอกบอกว่าที่ตอบตกลงเพราะเห็นว่าพระเอกนั้นเมาเท่านั้น พระเอกจึงอกหักพร่ำเพ้อเอามากๆ จึงไปปรึกษาพี่เชา เขาก็บอกให้พระเอกอดทนเอาไว้ ยังไงนางเอกก็ต้องใจอ่อนวันต่อมาก็มีการถ่ายทำละครเรื่องสามก๊ก โดยสงเสี่ยเกอก็ได้มาถ่ายละครใกล้ๆกันด้วย และตั้งใจทำเรตติ้งแข่งกับพระเอก เมื่อถึงเวลาถ่ายทำพระเอกก็สื่อบทรักได้ไม่อิน จนต้องสั่งคัดหลายรอบ นางเอกจึงตามพระเอกมาติวบทให้ ทรงเสี่ยเกอกับอี้หลิงก็เข้ามาดูถูกพระเอกที่โดนคัดหลายรอบ ต่างจากพวกเขาที่รอบเดียวก็ผ่านซึ่งอี้หลิงก็มีความโกรธพระเอกที่ครั้งหนึ่งเธอเคยถูกพระเอกปฏิเสธต่อหน้าคนมากมายจนต้องอับอาย แต่พระเอกก็ทำท่าทีจำเธอไม่ได้ หันไปหานางเอกแล้วก็พูดว่าคนไม่สำคัญจะไปจำได้ยังไง พระเอกกลับมากองถ่ายและถ่ายทำผ่านทุกฉากได้อย่างดีเยี่ยม ผู้กำกับก็ถึงกับชม แต่เมื่อพระเอกพยายามพูดถึงเรื่องเมื่อคืนที่ขอนางเอกเป็นแฟน นางเอกก็ทำเป็นจำไม่ได้ เลยไม่ได้เคลียร์ความในใจออกไป พระเอกก็ยังคงจริงจังกับบทละครขยันท่องบทมาก จนเมื่อมาถ่ายทำอีกครั้งปรากฏว่าทีมงานขาดนักแสดงประกอบผู้หญิง พ่านตั๋วจึงเสนอให้นางเอกไปเล่น โดยพระเอกก็ให้กำลังใจอย่างเต็มที่ จนเมื่อนางเอกแต่งชุดโบราณออกมา ก็ทำให้พระเอกตะลึงในความงดงาม จ้องมองตาแทบไม่กระพริบ เมื่อเข้าฉากบุรุษช่วยสาวงาม พระเอกก็เห็นนางเอกเล่นกับคนอื่น ก็รู้สึกไม่พอใจ เลยไปขอให้ผู้กำกับแต่งบทให้ตัวของเขาได้ปะทะฝีมือกับบุรุษผู้นั้น ซึ่งผิดไปจากประวัติศาสตร์ที่เคยมีมา แต่เพื่อการตลาดก็ยอมถ่ายทำ พระเอกกะจะโชว์เหนือในการต่อสู้แต่ก็ลื่นล้มซะก่อน แล้วพี่เชาก็มาหาพระเอก พระเอกจึงขอให้พี่เชานั้นช่วยเรื่องของนางเอก และพี่เชาก็บอกให้พระเอกนั้นทำตัวให้นางเอกหึง พระเอกก็เลยมาหาผู้กำกับขอถ่ายฉากจูบของละครไปเลยทั้งวัน ซึ่งมันก็ได้ผลจริงๆ นางเอกนั้นรู้สึกหึงและก็งอนพระเอกไปเลย แล้วคืนนั้นนางเอกก็ได้แต่นอนนึกถึงตอนที่พระเอกนั้นถ่ายฉากรักฉากจูบ แล้วก็นึกถึงตอนที่เธอนั้นได้จูบกับพระเอกเมื่อคืนก่อน ก็สับสนในใจเอามากๆ วันต่อมาเมื่อพระเอกจะไปซ้อมบทจูบ นางเอกจึงเสนอให้ซ้อมกับเธอก็ได้ ซึ่งก็เข้าทางพระเอกที่จะจูบกันจริงๆ แต่พ่านตั๋วก็เข้ามาขัดจังหวะซะก่อน จากนั้นละครสามก๊กก็ได้เพลงประกอบละครที่พี่เชาเป็นคนร้อง ด้วยชื่อเสียงจะทำให้ละครน่าสนใจขึ้นไปอีก แล้วพ่านตั๋วก็ได้มาให้กำลังใจพี่เชาที่ห้องอัดเสียงมันทำให้พี่เชานั้นนึกถึงคนรักเก่าที่ได้เสียชีวิตไป และก็รู้สึกดีกับพ่านตั๋วมากขึ้น แต่แล้วจู่ๆกองถ่ายละครก็ได้รับข่าวร้าย ถูกพักกองถ่ายอย่างกระทันหันทำเอาทุกคนต่างก็ตกใจมากผลปรากฏว่ามีคนตั้งคำถามจากคลิปหลุดของกองถ่ายว่ามีการบิดเบียนประวัติศาสตร์ จนถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมาย ซึ่งก็คงไม่ต้องเดาว่าเป็นฝีมือของซ่งเสี่ยวเกอที่มาเยาะเย้ยพระเอกถึงที่ รวมถึงเพลงของพี่เชาก็มีข่าวว่าลอกเลียนแบบคนอื่นมา วันต่อมาพระเอกก็ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์น้ำหอม และเห็นนางเอกที่ปกป้องเขาจากคนที่ไม่ชอบเห็นนางเอกพูดว่าพระเอกทั้งหล่อและใจดีต่างๆนานา ก็ทำให้พระเอกนั้นดีใจมาก จึงได้ส่งข้อความมาขอนางเอกเป็นแฟน ซึ่งนางเอกก็ตอบตกลง จนทำให้พระเอกนั้นดีใจเอามากๆ รีบมาหานางเอกทันที เมื่อมาเจอกันพระเอกก็ได้เข้ามาจูบเธอ และทั้งคู่ก็ได้จูบกันโดยไม่แคร์สายตาใคร พระเอกก็ดีใจจะประกาศให้ทุกคนรู้ว่ามีแฟนแล้ว นางเอกก็ห้ามเอาไว้เพราะกฎของบริษัทห้ามเปิดตัวแฟน แล้วพระเอกก็ได้จูบนางเอกต่อหน้าผู้จัดการ ผู้จัดการที่เห็นก็ถึงกับปวดหัว แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเรื่องงานตอนนี้น่าจะเป็นปัญหาใหญ่กว่า ส่วนพ่านตั๋วก็ได้มาขอพักที่บ้านของพี่เชา และคอยให้กำลังใจ นอกจากนี้เธอก็ยังได้ไปหาอี้หลิง ที่เธอนั้นอาจมีส่วนร่วมในการลอกผลงานเพลงของพี่เชาแต่ก็ไม่ได้เรื่องอะไร สุดท้ายก็ยังโชคดีในโทรศัพท์ของพ่านตั๋วก็ยังมีคลิปเธอ นั้นแอบถ่ายพี่เชาที่กำลังอัดเสียงอยู่ จนสามารถแก้ข่าวการลอกเลียนผลงานเพลงได้ พี่เชาก็เปิดใจให้กับพ่านตั๋วแล้ว ส่วนนางเอกนั้นก็ได้ทำการบ้านหาประเด็นหักล้างช่วยพระเอก ซึ่งเมื่อเห็นว่านางเอกนั้นเหนื่อยมาก พระเอกจึงทำเซอร์ไพรส์ชวนมาดูหนังกลางสวนจัดบรรยากาศที่แสนจะโรแมนติกมาก ได้โอกาสก็กอดนางเอกเอาไว้ ไม่พลาดที่จะจูบกันอีกครั้ง เช้ามาผู้จัดการก็ได้โทรมาบอกให้นางเอกนั้นโพสต์หักล้างสิ่งที่ถูกบิดเบียนในละคร จนมีคนจำนวนมากเข้ามาสนับสนุน แต่ทางซ่งเสี่ยเกอก็ไม่ยอมให้ลูกน้องไปโพสต์ว่าเป็นเพียงแค่การแก้ตัวเท่านั้น จนพ่อของนางเอกที่เป็นศาสตราจารย์ต้องเข้ามาช่วยตอบสนับสนุนจึงถูกลบคำครหาที่บิดเบือนได้ กองถ่ายสามก๊กจึงได้ถ่ายทำต่ออีกครั้งจนจบ แต่ซ่งเสี่ยเกอนั้นก็ยังมีแผนทำลายพระเอก ก็ได้ปล่อยภาพที่พระเอกกำลังหวานกับนางเอกจนกลายเป็นข่าวใหญ่อีกครั้ง ทำให้ประธานจางนั้นไม่พอใจต้องการให้พระเอกนั้นโพสต์แก้ตัวแต่พระเอกก็ไม่ยอมทำ พระเอกจะยอมรับความจริงโดยไม่แคร์อะไร ส่วนนางเอกนั้นก็ถูกคนรุมตามตลอดว่าเป็นแฟนกับพระเอกจริงหรือเปล่า แต่เมื่อเจอกับพระเอกทั้งคู่ก็เก็บปัญหาไว้ ไม่บอกอีกฝ่ายยังคงใช้ทุกช่วงเวลามอบความสุขให้แก่กัน ทางด้านประธานจางนั้นก็ต้องการหาข้อยุติจนพระเอกจะยกเลิกสัญญา เพราะทะเลาะกับประธานจางนางเอกที่รู้เรื่องจึงไม่อยากที่จะเห็นพระเอกนั้นทิ้งทุกอย่างไป เพียงเพื่อเธอคนเดียว เธอได้พูดถึงวันที่เจอกับพระเอกครั้งแรกจนได้มาเป็นผู้ช่วย ได้ใช้เวลาอยู่กับพระเอก มองเห็นภาพพระเอกก้าวหน้ามีอนาคต เธอไม่อยากมองเห็นพระเอกต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อเธอ แล้วก็ร้องไห้ออกมา แต่พระเอกก็ไม่ได้ยิน เพราะหลับอยู่ที่ตักของนางเอกนางเอกจึงได้เอาโทรศัพท์ของพระเอกโพสต์ความสัมพันธ์ว่าไม่เป็นความจริง และก็ได้จูบลาพระเอก พระเอกตื่นขึ้นมาก็ต้องตกใจเมื่อรู้ว่านางเอกได้โพสต์แบบนั้นไปแล้ว และก็ติดต่อนางเอกไม่ได้ด้วย นางเอกนั้นก็ได้หนีไปพักอยู่ต่างเมืองกับพ่อ ทำให้พระเอกได้แต่ย้อนนึกถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ถึงจะทำยังไงก็ยังหานางเอกไม่เจอพระเอกก็ได้บอกกับผู้จัดการว่าจะแถลงข่าวความสัมพันธ์กับนางเอกว่าไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่กลับผิดคาดพระเอกเปิดเผยเรื่องความรักกับนางเอกต่อหน้าสื่อสารภาพรักแบบจัดใหญ่และอย่าให้สังคมนั้นโทษนางเอก เขาเป็นคนที่ตามจีบนางเอกเอง นางเอกที่ได้ยินก็ซึ้งใจมากพลางน้ำตาไหล และพระเอกก็ตามหานางเอกเจอ พอนั้นก็เห็นว่าพระเอกจริงใจจึงเปิดทางให้ ทั้งคู่ก็ได้เข้ามาปรับความเข้าใจกัน แต่นางเอกก็อยากให้พระเอกกลับไปแก้ไขทุกอย่าง แต่พระเอกก็เลือกแล้วที่จะให้มันเป็นแบบนี้ ต่างจากซ่งเสี่ยเกอที่รู้สึกว่าเขาชนะพระเอกแล้ว เมื่อเวลาผ่านไปถึงอยู่กับนางเอกจะมีความสุขแต่พระเอกก็แทบจะหมดตัวจากการจ่ายค่าเสียหายของพรีเซนเตอร์จึงต้องกลับมาบริษัทอีกครั้งพระเอกก็ถูกลดบทบาทลงและพักงานเอาไว้โดยเลือกที่จะหานักแสดงคนใหม่มารับงานแทนพระเอกทั้งหมดถึงแม้ทุกอย่างจะพังลงแต่พระเอกก็ไม่เสียใจที่เลือกความรักพร้อมที่จะฝ่าฟันไปด้วยกันทุกอย่างแต่เหมือนพระเอกนั้นจะไม่ค่อยชินเมื่อเห็นคนใหม่ขึ้นมาแทนตัวของเขาถูกลบลืมไปจากแฟนคลับแล้วพี่เชาก็ได้เข้ามาช่วยพระเอกเพื่อเริ่มต้นใหม่ในอาชีพติดต่อหาอาจารย์ให้พระเอกเพื่อไปฝึกซ้อมการแสดงพระเอกก็ย้อนดูละครที่เคยแสดงพบว่ายังมีหลายจุดที่เขาไม่ถึงบทบาทจึงตั้งใจมากขึ้นและซ้อมบทรักกับนางเอกด้วยพระเอกนั้นก็ตกอับต้องมานับหนึ่งใหม่อีกครั้งมารับงานเล็กๆที่มีคนไม่ให้เกียรติเขาเหมือนแต่ก่อนเหมือนตอนโด่งดังที่มีแต่คนเอาอกเอาใจตอนนี้แม้แต่เด็กยกของก็ยังไม่สนใจแต่แล้วก็มีแสงไฟเล็กๆมีบริษัทหนึ่งอยากร่วมงานกับพระเอกเพราะพระเอกเคยโพสต์รูปสินค้าของเขาทำให้มียอดขายที่สูงมากแล้วพ่อกับแม่ของพระเอกก็ได้กลับมายินดีที่ลูกชายนั้นมีความรักแล้วนัดเจอกับพ่อของนางเอกกะจะสู่ขอนางเอกซะเลยแต่ก็เหมือนจะเร็วไปได้แต่นั่งดื่มกันเพลินๆสองครอบครัวก็เข้ากันได้ดีมากไม่นานความพยายามของพระเอกก็เริ่มเป็นผลพระเอกเริ่มรับงานแสดงเป็นตัวประกอบเข้ามาแคสบทกับผู้กำกับชื่อดังและโดนซ่งเสี่ยวเกอนั้นพูดจาถากถางด้วยแต่พระเอกกลับไม่ได้โมโหใช้อารมณ์เหมือนเมื่อก่อนแต่ทางผู้กำกับนั้นก็เคยเห็นความพยายามของพระเอกที่ไปเริ่มเรียนการแสดงใหม่จึงเรียกพระเอกไปทดสอบบทใหญ่ที่เป็นนักแสดงนำโดยซ่งเสี่ยวเกอก็มาแคสบทนี้ด้วยแต่ก็เป็นพระเอกที่สื่อความได้ใจผู้กำกับมากกว่าจากนั้นพระเอกก็ได้มาออกรายการทีวีเพราะตอนนี้สามก๊กที่ถ่ายทำไว้จะออกอากาศแล้วซึ่งพร้อมกับละครของซ่งเสี่ยวเกอที่กำลังจะฉายพร้อมกันในรายการก็ยังให้โทรหาใครก็ได้หนึ่งคนซึ่งพระเอกก็ได้โชว์หวานโทรหานางเอกทำให้แฟนคลับนั้นต่างก็ส่งเสียงเชียร์และอิจฉาพวกเขาไปตามๆกันชื่นชมพระเอกที่เป็นคนเปิดเผยจริงใจและละครสามก๊กนั้นก็มีเรตติ้งสูงมากจนอาจเป็นใบเบิกทางให้กับพระเอกกลับมาอีกครั้งส่วนพ่านตั๋วที่มีกระแสข่าวว่าตามจีบพี่เชาหวังเกาะกระแสดังแต่พี่เชาก็ไม่ได้สนใจข่าวบันเทิงแบบนี้และก็ได้สารภาพว่าชอบพ่านตั๋ว จากที่เห็นความจริงใจของเธอ มอบสร้อยข้อมือให้เธอและก็ได้จูบกัน ด้านของพระเอกก็ได้ออกไดอารี่และก็ขายดีมาก ทุกคนต่างก็ชื่นชอบในโมเมนต์ความรักของพระเอก ผู้กำกับที่ได้อ่านหนังสือของพระเอกก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้นว่าพระเอกนั้นเปลี่ยนไปแล้ว ดูเติบโตขึ้น และก็ได้มอบบทพระเอกในละครเรื่องใหม่ให้กับพระเอกอีกครั้ง ทำให้พระเอกนั้นดีใจเอามากๆทำให้ซ่งเสี่ยวเกอนั้นวางแผนใส่ร้ายพระเอกว่าพระเอกนั้นคบซ้อนกับอี้หลิง โดยมีคลิปวิดีโอที่เห็นเหมือนทั้งคู่ไปโรงแรมแห่งหนึ่งด้วยกัน แต่นางเอกที่เห็นคลิปนี้ก็จำได้ว่าพระเอกนั้นไปกับเธอ จะมีการตัดต่อจึงต้องการไปหาวิดีโอต้นฉบับให้ได้ ส่วนอี้หลิงนั้นก็โดนซ่งเสี่ยวเกอหลอกใช้ จากกระแสข่าวคบซ้อนเธอนั้นก็เสียหายมาก ถูกบริษัทยกเลิกสัญญาเพราะเธอนั้นเชื่อใจคนผิด คิดที่จะเอาชนะคนอื่นจนโดนหลอกเอาง่ายๆ จนทุกอย่างต้องพังลง ส่วนทางบริษัทของพระเอกก็ต้องยกเลิกสัญญากับพระเอก เพราะกลัวหุ้นจะตก ผู้จัดการจึงโกรธมากที่พระเอกเคยทำประโยชน์ให้กับบริษัทตั้งมากมาย จะขอลาออกด้วย แต่เป็นพระเอกที่เข้ามาขอโทษ และขอยกเลิกสัญญาเองเพื่อเป็นการรับผิดชอบ โดยมีนางเอกมาคอยให้กำลังใจ แต่ด้วยความช่วยเหลือของอี้หลิงที่ต้องการแก้แค้นซ่งเสี่ยเกอจึงยอมร่วมมือบอกถึงเจ้าของโรงแรม ซึ่งลูกสาวเจ้าของโรงแรมเป็นเพื่อนกับนางเอก แต่ก็เป็นเพื่อนที่ไม่ชอบหน้ากัน เธอให้นางเอกดูคลิปฉบับเต็มแล้วก็ลบมันต่อหน้าต่อตา นางเอกจึงได้เอาคอมนั้นมาให้พระเอกกู้ข้อมูล ในงานแถลงข่าวละครเรื่องใหม่ของซ่งเสี่ยวเกอก็เปิดตัวที่จะรับบทพระเอก แต่นางเอกก็มาขวางเอาไว้ ตอนนี้เธอกล้าที่จะยืนบนเวทีแล้ว พูดถึงซ่งเสี่ยวเกอที่ได้รับบทพระเอกมาโดยถูกต้องหรือเปล่า ซ่งเสี่ยวเกอจึงมาแย่งไมค์จนนางเอกล้ม พระเอกจึงเข้ามาชกหน้า แล้วก็เปิดคลิปต้นฉบับให้ทุกคนดู และก็รู้แล้วว่าซ่งเสี่ยวเกอคือคนวางแผนทั้งหมด เพียงเพราะอยากเอาชนะพระเอก ทั้งที่เป็นนักแสดงดีๆก็มีบทมากมาย แต่ก็ปล่อยให้ความเกลียดชังเข้าครอบงำ ซ่งเสี่ยวเกอก็ยังใช้ไม้กระบองจะทำร้ายพระเอก ทำให้หมดอนาคตและถูกดำเนินคดีด้วย พระเอกก็ได้กลับมาต่อสัญญาอีกครั้ง ประเดิมบทพระเอกเป็นเรื่องแรกและได้กลับมาโด่งดังอีกครั้ง จนเวลาผ่านไปหนึ่งปี พานตั๋วก็มีพี่เชามาดูแลถึงกองถ่าย ส่วนนางเอกก็เป็นครูสอนนักเรียนอย่างที่เคยฝันเอาไว้ พระเอกก็ได้เดินมาหานางเอก ย้อนนึกถึงเรื่องราวความรักที่สั่งสมมานานนับแรมปี ผ่านอุปสรรคมาด้วยกัน พวกเขาก็สมหวังในความรักแล้วอย่างแฮปปี้เอามากๆ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องราวความรักของคนสองคนที่พร้อมเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆไปด้วยกัน มีเพียงความจริงใจเท่านั้นที่จะเอาชนะทุกอย่างได้ ไม่ใช่การคิดแก้แค้นกัน หากชอบการสปอยคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ